ยิ่งพุงคุณใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่
สวัสดีครับ เออวันนี้ก็มาอยู่กับ JRG นะถุย
คุณ ก็ยิ่งตายเร็วมากขึ้นเท่านั้น
อ่า สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเปิดเซิร์ฟนะครับ
และหากคุณ ลดพุงได้ ก็เท่ากับตัดปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุด
เปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟ Minecraft ครับครับ
เพื่อให้มีสุขภาพดี
ปิดปิดไป สร้าง
เพียงเปลี่ยนแปลงนโยบายการกิน
อ่านะง่ายๆนะครับ
การใช้ชีวิตของคุณ
ไปครับเฟซเลยเข้าครับ
และคนที่คุณดูแลเพื่อลดพุง
อ่าปิดครับปิด
ลดโรคไปพร้อมๆกัน
ปิด ปิด
การที่คนมีพุงนะครับ
ง่ายๆครับ พิมพ์ไปเลยมา Minecraft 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 นะ สอนเซิร์ฟเวอร์เจอ
หรือว่าที่ชาวอำเภอท่าเรือเรียกกันติดปากนะครับ
โหลด Minecraft minecraft dot net ดาวน์โหลด
ว่าสะพาน สองร้อยปีนั้นก่อสร้างมาได้ประมาณสักสิบปี
ดาวน์โหลด
ครับแต่ว่ามาได้รับการชำรุดเสียหายหนักๆก็เมื่อมหาวิกฤตภูเขาไฟเมื่อปลายปี
Crash Share Promote Minecraft Server มาง่ายๆครับดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้
สองพันห้าร้อยห้า สิบสี่
Minecraft Server เอ็กซ์
ครับ
อี แปดจำไว้นะแปดร้อยสองเค
แล้วก็มีการเข้าไปซ่อมแซมจนเพิ่งจะมาเปิดให้ชาวบ้านนั้นสัญจรผ่านไปมากันเมื่อประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมา
บี นะ มันจะอัปเดตให้คุณเองทุกๆครั้งนะครับผมอัปเดตให้คุณเอง
นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวลวดสลิงที่ได้รับการเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมใหญ่
คุณก็โหลดของมันมานะผมจะไม่โหลดให้ดูแล้วกันโหลดมาแล้ว ก็โหลดมาเลยอ่า
อาจจะมีปัญหาชำรุดแล้วก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ
มานี่ครับ โอเค Minecraft Server
เดี๋ยวคงมาตามติดกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของข่าวเช้าสำหรับภารกิจในการเข้าไปช่วยเหลือและก็ค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
Refresh อ้าวเอ้ยหน้าจอดับ ไม่หมายถึงดับกันอ่าแล้วก็เครื่องไว้ครับ อา
มาต่อกัน่ที่อีกเส้นทางหนึ่งได้รับความ
test อ่ะ
เดือดร้อนจากฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้นะครับทำให้น้ำป่านั้นไหลลงไปกัดเซาะ
ที ที อ่ะ แค่วะช่างหูแม่ง test เธอผิดเพิดช่างหัวแม่ง move เข้าไปครับ
เส้นทางที่เข้าไปยังแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดนครราชสีมานั่นก็คือพื้นที่น้ำตกวังเต่าครับ
เฮ้ยมึงอย่า move ไปหมดดิ ถูกกูแค่ นี่บอกมันทำเหี้ยเอากลับมา
สำหรับฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้ครับทำให้มีน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติทับลานไหลผ่านสายคอนบุรีมาบกราดนะครับซึ่งเชื่อมต่อระหว่างบ้านโคกกระชายและหมู่บ้านใหม่ชัยมงคลพื้นที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาได้รับความเสียหายพื้นถนนนั้นทรุดลึกลงไปกว่าห้าเมตรยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เก็บไว้ครับไว้ใช้ทีหลังเพราะเอานี่ก็ หนึ่งเซิร์ฟนี่ก็เอ้ย สองเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เหมือนกัน ง่ายๆครับเปิดมาครับ run run ไปเลย เออไม่ต้องเกรงใจใครอะนะ run ไปเบย อ้าวเฮ้ยตัว run อยู่ไหนเออตกใจครับ run ปล่อยมัน run นะปรับไปเต็มจอเดี๋ยวจะได้คนอื่นเห็น
ซึ่งถนนดังกล่าวเป็นเส้นทางสู่แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกวังเต่า
สามสิบสี่สิบสามห้าสิบสี่หกสิบห้าเจ็ดสิบเจ็ด run ปล่อยมันครับ
ทำให้รถยนต์และก็รถนักท่องเที่ยวไม่กล้าที่จะใช้เส้นทางดังกล่าวในการเข้าไปถึงตัวน้ำตก
ปล่อยมันจน
ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์แม้ว่าจะมีฝน ตกลงมาแต่ว่าเกษตรกรที่เลี้ยงกวางยังคงได้รับความเดือดร้อนครับเนื่องจากหญ้าและพืชที่ใช้เลี้ยงกวางซึ่งเผชิญกับภัยแล้งก่อนหน้านี้เสียหายและล้มตายไป
for me to help all ให้ช่วยอะไรไหม ไม่ต้องช่วยนะอ้าวเฮ้ยปิดอืมปิด มึงไม่ปิด มึงจะไฟอ่ะเอ้ยเอ้ย ปิดดิ
เกษตรกรยังคงต้องหาซื้อพืชอาหารกวางและทำให้ต้นทุนในการเลี้ยงเพิ่มขึ้นครับ
เหี้ยครับ เออ นะแล้วจะมีคำหนึ่งว่า Server Pro อะไรอย่างนะครับ ให้เปิดให้ตั้งค่านะครับ
เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับทำให้มีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายไปกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือนครับ
ตั้งค่าเปิดด้วย Notepad Notepad หรือไม่ก็ใครมี Notepad บวกบวก อ่าเรียกบวกบวกแล้วกัน Notepad บวกบวกซึ่งผมไปล้างคอมมาใหม่ไม่มีนะครับก็เลยต้องใช้ Notepad ธรรมดาไปก่อน
เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญแรงลมทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่หน้าสำนักงานอัยการจังหวัดอำนาจเจริญล้มทับเสาไฟฟ้าแรงสูงได้รับความเสียหาย
อ่าคุณไม่ต้องปรับอะไรมากครับ นะครับคุณไม่อยากทำอะไรมากนะครับก็คือ
นอกจากนี้ยังมีบ้านพักอัยการ
fail เอ้ย f l
จังหวัดได้รับความเสียหายและบ้าน
เอ้ย f a l s e fall
เรือนของชาวบ้านในซอยวิจารณ์ตรงข้ามศาลจังหวัดอำนาจเจริญเสียหายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือน
fall ก็คือไม่อนุญาต true นี่แปลว่าถูกต้อง
และยังพบ ว่าเสาของสถานีวิทยุชุมชนพังลงมาและทับหลังคาของอาคารสถานีวิทยุด้วย
spawn monster ให้มี monster ใช่ครับให้มันมีหรือไม่มีก็ได้ครับ อ่านี่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ อ่า ชื่อว่า
ส่วนที่จังหวัดนครพนมตำรวจตระเวนชายแดนที่สอง ขาหกนครพนมนำสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบให้กับชาวบ้านโพนบกตำบลโพนบกอำเภอโพนสวรรค์
Server Test เย็ดเรียบร้อยครับ แล้วก็ texture pack texture pack อันนี้จะรู้สึกจะต้องใส่ชื่อมั้งครับ
จำนวนสิบสามครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยจนบ้านเรือนได้รับความเสียหายครับ
แล้วก็ อันนี้แม็กอันนี้ black box สูงสุด ผมปรับไปสัก หนึ่ง <laughs> พอดีครับ เซิร์ฟมึง lag อ่าเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี อันนี้คือแบบว่าคุณต้องให้ ไอ พี เฉพาะ นะ ถึงจะเข้าได้ ซึ่งบางคนก็จะเอา ไอ พี ของฮามาชิ อ่าลืมบอกไปเรื่องฮามาชิ ซึ่งตอนนี้อ้าวเฮียกลายเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้คือ error ไม่สามารถเชื่อมต่อใครได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้วิธีแก้เท่าไหร่นะครับ ในเห็นไหม network edit error นะ คุณก็จะ copy นี้ก็ได้ เป็น ไอ พี เฉพาะใส่มาครับ แก๊ปเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ fault level fault อันนี้ให้บินได้ ไม่ก็เคยปรับนะครับ ปรับบินได้แต่มันก็ไม่เห็นบินได้ที กูก็มาข้องใจอยู่ว่ามันเป็นเฮี้ยหรือมันเป็นด้อยหรือมัน โอเคครับ save อ่า เรียบร้อยนะ เปิด run นะ เวลาเวลาจะไอ้นี่นะครับ ให้เปิด run เซิร์ฟเวอร์ มึงไม่ run คนอื่นก็เข้าไม่ได้นะครับ โอเค เรียบร้อย เข้าที่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คุณสามารถสลับหลายๆเซิร์ฟได้นะครับ สมมติ อ่าถ้า ไอ พี เดียวกันนะ test อันนี้ อันนี้ก็คือที่ผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ของพี่คนหนึ่งคนนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับมามารีวิวให้ดูเขาเขาให้เขาให้เป็น map ไปผมก็เลยมาลองเปิดดู แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้อันนึงก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นตลกตลก สนุกหาอะไรระเบิดเล่นนะครับ สามารถสลับได้นะครับ คือแต่ต้องเปิดทีละเซิร์ฟนะครับ เปิดทีละหนึ่งเซิร์ฟเท่านั้น คุณต้องเข้ามาครับ อืม อืม
ทุกๆวันพวกเขาสนุกกันเต็มที่
จุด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 
ฉันจึงต้องการสบู่ที่ดูแลทุกคน และอ่อนโยน
หน้าขาวเชียกู
ใหม่ Dettol Berry Care พร้อมมอยส์เจอไรเซอร์สอง
เล่นหลายคน
เท่าผิวนุ่มแลดูสุขภาพดี
JUNIORROCKGAMER test หิงเท่มากทุย
Dettol Berry Care อ่อนโยนต่อผิว
ไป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 
เด็ดขาดกับแบคทีเรีย
โอเค โอ้ฮัลโหลฮัลโหลฮะอายุฮัลโหลฮะปาร์ตี้ บินได้ไหมไหนดูดิ โอเคครับ มี Open File โอเค ชื่ออะไรไม่รู้นะ แป๊บ เฮ้ยเฮ้ย เสียงตัวอะไรวะ เฮ้ย วัว เจอวัว นึกว่าตัวอะไรอะ เอ้าเฮียขาหัก อืมหักไม่งอ่ะมันไม่ใช่
ประเทศนะครับเกิดเหตุ
ไฟจะไฟ ไม่ต้องมางงงนะครับ แค่นี้นะครับ
สาบานตนเข้ารับตำแหน่งคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำ
ให้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนายครับ เหตุรุนแรงครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณทำเนียบนายกรัฐมนตรีในกรุงโรมานีขณะที่นายกรัฐมนตรีเอนริโกเลตตาและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
นะครับก็แค่นี้แหละครับเป็นการเปิดเซิร์ฟใครไม่เข้าใจตรงไหนให้พิมพ์ไว้นะครับ แล้วผมจะ อ่าไม่อธิบายครับทำเป็นคลิปอธิบายแทนแล้วกันนะครับก็จะอธิบายแบบมาทำใหม่ให้ช้าๆก็ได้ครับก็แล้วแต่ว่า
กำลังประกอบพิธีการสวดมนต์เพื่อรับตำแหน่ง แต่จะมีเสียงปืนดังขึ้นรอบนอกอาคารติดต่อกันหลายนัด
คุณไม่เข้าใจตรงส่วนไหนของคุณนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกยิง
ก็ส่วนใหญ่ก็คงจะเข้าใจกันง่ายๆนะครับถ้าไม่เข้าใจกันง่ายๆก็เรื่องของมึงครับ
เจ็บสองนาย ขณะที่ประชาชนที่เข้าร่วมในพิธีต่างวิ่งหนีกันอย่างแตกตื่น
ครับขอบคุณครับ
โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายหลีอิเซงซิงวัย สี่สิบเก้า ปีมือปืนได้ทันทีภายหลังก่อเหตุ
จะจะจะจุ่มไหม
ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าคนร้ายลงมือก่อเหตุเพียงลำพังคาดว่ามีเหตุจูงใจเกิดจากความเครียดที่ตกงานและผิดหวังจากชีวิตคู่ครับ
อืมอืมอืม
มาถึงช่วงข่าวกีฬานะครับวันนี้ฟุตบอลในประเทศยังคงเตะกันครบทุกลีกครับติดตามผลการแข่งขันจากคุณสันติภาพหมื่นปรพิชัยเลยครับ
จุ่มแม่ง ก็ไม่ได้ถูกไหม
ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ใหญ่วันนี้ครับชลบุรีเอฟซีบุกเอาชนะสุพรรณบุรีเอฟซีถึงถิ่นครับ
ไม่ จะใคร ตัว เอามันแขวน มันกันใคร
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรีเอฟซีทีมอันดับสามเจ้าถิ่นเปิดบ้านพบกับชลบุรีเอฟซีทีมอันดับสี่นะครับท่ามกลางกอง